สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมจะมาสอนนะคะในหน่วยอาชีพนั่นเองนะคะ อาชีพของเด็กๆนะคะ อาชีพในฝันของเด็กๆมีอะไรบ้าง คิดไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะถามนะคะมาดูกันเลยค่ะว่ามีอาชีพอะไรบ้างเนาะชื่ออาชีพนะคะ รูปแรกเด็กๆคิดว่าเป็นอาชีพอะไรคะ ทหารใช่ไหมคะ รูปที่สองรูปคุณครูนั่นเอง และรูปที่สามนะคะ เชฟ รูปที่สี่ถือถังดับเพลิงคืออาชีพอะไรคะ นักดับเพลิงใช่ไหมคะเด็กๆ และรูปที่ห้านะคะ รูปอะไรคะ รูปช่างหรือว่าวิศวกรใช่ไหมคะ รูปที่ 6 นะคะ รูปตำรวจ และรูปสุดท้ายนะคะ รูปอะไรคะรูปคุณหมอนั่นเอง ทหารนะคะ อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ มีรถนะคะสองมีปืนใช่ไหมคะเด็กๆสามลูกอะไรเอ่ยกลมๆ ลูกระเบิดใช่ไหมคะ และรูปสุดท้ายรูปอะไรคะรูปบอลนั่นเองนะคะ ใช้ในการสื่อสารใช่ไหมคะเด็กๆอาชีพต่อไปอาชีพอะไรเอ่ย คุณครูใช่ไหมคะ หรือว่า teacher นั่นเองเนาะรูปแรกก็จะเป็นรูปที่คุณครูกำลังสอนหนังสืออยู่ที่กระดานใช่ไหมคะ อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพของคุณครูมีอะไรบ้างคะเด็กๆ รูปอะไรคะ กระดานใช่ไหมคะ ใช้สำหรับเขียนที่หน้ากระดานให้เด็กๆได้มองเห็นไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็รูปอะไรคะ สมุดหนังสือใช่ไหมคะ แล้วมีรูปปากกาเด็กๆเห็นไหมคุณครูกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะเห็นไหมคะ เวลาเด็กๆขึ้นเป็นพี่ป.1 ถึงป.6 เด็กๆก็จะได้มีโต๊ะเป็นแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เด็กๆอยู่ระดับชั้นอนุบาลเด็กๆก็ยังไม่มีโต๊ะนั่งใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่สะดวกสบายในการทำกิจกรรมในแต่ละวันใช่ไหมคะลูกอาชีพต่อไปอาชีพอะไรคะ พ่อครัวหรือว่าเชฟใช่ไหมคะ อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพก็จะมีกระทะ ตะหลิว มีถ้วยจาน มีอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ใช่ไหมคะ เครื่องปรุงต่างๆในการ ทำครัวใช่ไหมคะลูก เด็กๆลองนึกภาพไปนะคะว่าเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรเมื่อเด็กๆโตขึ้นเนาะลูกเนาะอาชีพต่อไปนักดับเพลิงนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพใช่ไหมคะก็จะมีทั้งดับเพลิงใช่ไหมคะลูกแล้วก็มี รถดับเพลิงใช่ไหมลูกเวลาไฟไหม้หรืออะไรอย่างนี้ก็จะเอาน้ำไปบริการฉีดแล้วก็เพื่อจะไปดับไฟใช่ไหมลูก อาชีพต่อไปอาชีพอะไรคะ ช่างก่อช่างนะคะ ช่างก่อช่างนี่คือ อุปกรณ์ของเขาคืออะไรบ้างนะลูกมีไม้มีค้อนมีตะปูอุปกรณ์ safety ต่างๆใช่ไหมคะ อาชีพต่อไปเลยค่ะ อาชีพตำรวจนั่นเอง อาชีพตำรวจอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพก็จะมีเขาเรียกอะไรนะคะกุญแจใส่ข้อมือใช่ไหมคะสำหรับผู้ร้ายที่ทำผิดใช่ไหมคะมี ห้องขังแล้วก็มีปืนด้วยนะลูกนะ และ อาชีพสุดท้ายหรือเปล่าอาชีพคุณหมออุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนะคะ จะมีอะไรบ้างเอ่ยมีเข็มฉีดยา มีที่วัดคลื่นหัวใจมี ที่วัด ความดันโลหิตใช่ไหมคะลูก เยอะแยะมากมายเลย และต่อมานะคะคุณครูจะมีคำถามให้เลยนะคะอาชีพใดนะคะเด็กๆที่มีหน้าที่จับขโมย เด็กๆว่ากอไก่หรือขอไข่คะ อาชีพอะไรเอ่ยที่เอาไว้จับคนร้ายจับขโมยลูก กอไก่หรือขอไข่คะมีคำตอบหรือยังเอ่ยถ้ามีคำตอบแล้ว ครูอ้อมจะเฉลยแล้วนะคะ อาชีพขอไข่นั่นเองค่ะอาชีพตำรวจนะคะลูก ใครที่ตอบถูกเก่งมากๆเลย เป็นยังไงบ้างคะพอเด็กๆได้เรียนรู้ อาชีพนะคะเด็กๆมีคิดไว้ในใจหรือยังเอ่ยว่าเด็กๆโตขึ้นเด็กๆอยากจะทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรนะคะสำหรับครูอ้อมก็อยากจะประกอบอาชีพคุณครูค่ะ ถ้าเด็กๆมีอาชีพในใจแล้วเด็กๆก็ตั้งใจเรียนนะคะเพื่อที่จะทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูอ้อมก็มีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับหน่วยอาชีพมาฝากทุกๆคนนะคะ เด็กๆผู้ปกครองเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ